ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตนะครับ องุ่นนะครับที่อีกโรงหนึ่งนะครับ ที่ผมทำการเด็ดยอดไว้ นะครับ เมื่อองุ่นนะครับเราถึงกำหนดการที่จะขึ้นค้างเรียบร้อยแล้วนะครับเราเด็ดยอดไว้แต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะองุ่นค่อนข้างที่จะยืดนะครับ ผมเด็ดยอดไว้แล้วนะครับเพื่อจะทำกิ่งอามซ้ายขวานะครับกิ่งอามซ้ายขวา นะครับ อันนี้ผมจะ เลือกยอดไว้สักประมาณ3ยอดนะครับ ประมาณ3ยอดเพื่อทำกิ่งอาม นะครับ เพราะว่าองุ่นโรงนี้ผมปลูกใส่ในตะกร้าไว้นะครับ ใส่ในเข่งไว้นะครับนะ นะครับเราเด็ดยอดไว้เพื่อให้สร้างกิ่งอามนะครับซ้ายขวานะครับจากนั้นเรา